ถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางแฟนเพจของ Miss Grand Thailand ด้วยค่ะคุณ Pichy
ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាสวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ I am pichvoteysaravody Fifth Runner Up Miss Grand International 2022 from Cambodia.
น่ารักมาก น่ารักจริงๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมวันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากแต่งานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็สนุกมากที่ได้เดินกับน้องๆด้วยเพราะว่าน้องๆแบบสวยทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เก่งมาก
สวยทุกคนจริงๆแต่อย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณ Pichy ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์พะเยาด้วยนะคะ อยากให้คุณ Pichy ส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดในค่ำคืนนี้หน่อยค่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนที่เป็นมิสแกรนด์พะเยาขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ เอามงให้ได้ค่ะ แล้วก็อยากบอกว่าทุกคนสวยอยู่แล้วสวยทุกคนเลยไม่มีใครที่แพ้ใครเลย อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ทุกๆคนค่ะ
นี่น่ารักมากๆนะคะต้นน้ำขออนุญาตสอบถามทริคนิดหนึ่งเทคนิคนิดหนึ่งค่ะว่าทำยังไงดีนะถึงจะได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎมิสแกรนด์พะเยาในค่ำคืนนี้มีเทคนิคหรือว่ามี trick สั้นๆ ง่ายๆไหมคะคุณ Pichy
ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เขาเห็นว่าเราเป็นมิสแกรนด์พะเยาปีนี้ค่ะ
ทำยังไงก็ได้
ใช่ให้เขาเห็นว่าเรานี่แหละต้องมงในค่ำคืนนี้
คือยังเรานี่แหละต้องมง
ใช่เหมือนหนูทำทุกอย่างให้ป๊าป๊าเห็นว่าหนูนี่แหละจับใจโป๊ปได้ป๊าป๊าต้องเลือกหนูเข้า top
ว้า ว ปฏิเสธไม่ลงจริงๆ
ใช่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะทำเต็มที่ทุกวัน
โอ้โห น่ารักมากๆนะคะ เทคนิคง่ายๆของคุณ Pichy ก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้ PD เห็น และก็เลือกเราว่าเรานี่แหละสมมงที่สุด และก็พร้อมที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์พะเยาในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี ให้กับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 10 คนสุดท้ายด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณ Pichy มากๆเลยนะคะ
เหมือนกันนะคะ ขอบคุณเหมือนกัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณ Pichy รองอันดับ5 Miss Grand International 2022 ค่ะ เขินไม่ไหวนะคะ และเราก็คือเป็นแบบว่าพิธีกรคนเดียวที่อยู่ข้างคนสวยขนาดนี้ก็อยู่ไม่ได้จริง ๆนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในรอบหน้าค่ะ เราจะได้พบกับผู้เข้าประกวดในรอบของชุดไทยลื้อนะคะ ซึ่งชุดไทยลื้อเนี่ยก็เป็นชุดประจำท้องถิ่นของจังหวัดพะเยาและก็ทางภาคเหนือนั่นเองค่ะ จะมีความสวยสดงดงามขนาดไหน และที่สำคัญผู้เข้าประกวดทั้ง 10 ท่านนะคะ ก็จะมาในรอบของการ speech ด้วย มาดูทัศนคติและการตอบคำถามของพวกเธอกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะถูกใจพี่ๆแฟนนางงามทุกๆท่านหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราพักชมวิดีโอกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับ Miss Grand พะเยา 2023 พักกันสักครู่ค่ะ